สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคม 2564 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ๊าเจ้า และบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวานี้เจ้า อยู่ในช่วงประมาณ 26-31 องศาเซลเซียสเจ้า โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 30.9 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเจ้านี้เจ้า ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเจ้า โดยทางภาคเหนือตอนบน วัดได้ 11-14 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่าง วัดได้ 14-17 องศาเซลเซียส และในตอนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุดของภาค วัดได้ 11.2 องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงไฮ้อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ต่อไปเรามาดูรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยของเจ้านี้เจ้า บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 7.1 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง วัดได้ 7.0 องศาเซลเซียสเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงเจ้า จากประเทศจีนก็ยังคงปกคลุมประเทศไทย ลักษณะจะอี้นะเจ้ายะฮื้อภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว สำหรับบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอย อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียสเจ้า ต่อไปเรามาดูภาคเหนือตอนล่างเจ้า ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า บริเวณยอดดอยก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ตัวนะเจ้า และติดตามสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เนอะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน